ข้าวกล่องไหมจ้าข้าวกล่องถูกถูกอร่อยอร่อยด้านนี้เลยนะจ๊ะด้านนี้จ้า
ร้านนี้ก็มีข้าวกล่องจ้า
หิวพอดีเลยเว้ย
พ่อหนุ่ม ข้าวกล่องร้านป้าดีกว่ารสเด็ดเผ็ดเดาหลิน
งั้นเอากล่องหนึ่งครับ
เลือกถูกร้านแล้วล่ะจ้า
ข้าวกล่องจ้าข้าวกล่องอร่อยอร่อยจ้าข้าวกล่อง ข้าวกล่องจ้าอุ๊ย แม่หนูจ้า ข้าวกล่องร้านเจ๊อร่อยนะจ๊ะ ทานได้เลยจ้าเลือกได้เลย
หนู ข้าวร้านป้าเลยนะจ๊ะร้านนี้ดีกว่าอร่อยเด็ด ไม่เหมือนร้านนู้น มีแต่ไข่ดาวแต่ร้านเนี้ยอึมอึมอึมกินแล้วรวยเผ็ดเสด็จเวอร์
จริงเหรอป้าเฮ้ยงั้นเอากล่องหนึ่งนะ
เข้าใจนะจ๊ะแม่หนูอึมอึมนะลูก ข้าวกล่องไหมจ๊ะข้าวกล่องข้าวกล่องอร่อยอร่อยถูกถูกทางนี้จ้า
หิวข้าวจังเลยวะ ตังค์ก็เหลืออยู่แค่ยี่สิบบาทเนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวนี้เขาขายข้าวแถมเงินเลยเหรอวะ แบบนี้ต้องกลับไปซื้อแล้วสุดยอด
ได้จริงด้วยเหรอวะ
ซื้อข้าวแถมเงิน ไม่ได้การละต้องไปซื้ออีกกล่องหนึ่ง
เฮ้ย ได้จริงด้วยว่ะ ยี่สิบบาทสุดท้ายกู
ข้าวกล่องไหมจ๊ะข้าวกล่อง
เอา
นี่นี่จ้ะ
เอากล่องนึงครับ
นี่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 
ได้ได้ได้ไม่ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันเหลือสองกล่องสุดท้ายพอดีเอาไปคนละกล่องเลย
อุ้ยได้จริงด้วยอ่ะ
โอ้ยอย่างเยอะ
บาย บาย ฉันขายหมดแล้วนะจ๊ะฉันจะกลับบ้านละ ไข่ดาว
ยี่สิบบาทสุดท้าย เจ๊เอากล่องหนึ่งครับ
ได้เลยจ้ะ รูปหล่อ เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ไม่มีวะ ไม่มีเลยอะไม่มีเงินเลยอะ
ทำอะไรเนี่ยของเลอะเทอะหมดแล้วเฮ้ยช่วยด้วยจ้ะคุณตำรวจค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจค่ะ
เฮ้ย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 หยุดด้วย
โอ้ย ยี่สิบบาทสุดท้ายกู ข้าวก็ไม่ได้แดกตังค์ก็ไม่ได้แถมยังได้ไปกินข้าวแดงในคุกอีกคือ